วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ต้มเล้งผักกาดดองนะคะ เล้งเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป รอต้มจนเดือดนะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือด เราก็เติมเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป กระดูกของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ ใส่ผักกาดดอง เนี่ยค่ะ ที่เราล้างไว้ ผักกาดดองซื้อมาต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาต้มไปสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้ผักกาดดองของเราก็เริ่ม เดือดแล้วนะ เราก็ช้อนฟอง นี้ออก ใส่รสดีลงไปนะ ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำตาล สักสองช้อน ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย ตอนนี้เราก็ชิมรสชาตินะคะ ตอนนี้เราก็ต้องช้อนออก โอเคค่ะ ผักกาดดองของเราไม่เปรี้ยวนะคะ ถ้าผักกาดดองของเราไม่เปรี้ยว เราก็จะใส่มะนาวนะ ใส่มะนาวลงไป แต่ถ้าใครไม่ชอบทานเปรี้ยวก็ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ตัวเราเราชอบทานผักกาดดองแบบเปรี้ยวๆนะคะ เราก็ต้องเติมมะนาว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผักกาดดอง ต้มเล้ง